This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one.
กลับมาพบกับ VK ตะลอนทัวร์กันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแนะนำรีสอร์ทที่พัก อยู่ที่เชียงคานนะคะ เรายังคงอยู่ที่เชียงคานนะคะ ที่พักที่นี่คือน่ารักมากบรรยากาศดี แต่ว่า แดดแรงไปนิดนึงนะ คือเป็นที่พักชื่อว่า ภูฝ้ายวิลล่า นะคะ อยู่ที่เชียงคานเลยห่างจาก ถนนคนเดินประมาณ ขับรถประมาณไม่ถึง 10 นาทีอะค่ะ ก็จะมาถึงที่นี่เลย นะคะ บรรยากาศของรีสอร์ทที่นี่นะคะเขาจะเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ จะมีกำแพงมีรั้วรอบขอบชิดเลย เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบสงบมากๆเลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องพักนะคะ ซึ่งจะเป็น ห้องติดติดกัน A B C นะคะ ซึ่งวันนี้เราพักกันที่ห้อง C นะคะ ที่พักที่นี่เขาจะเป็น 2 แบบนะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบห้องแบบนี้แล้วก็จะเป็นหลังนะคะ บ้านเป็นหลังราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวห้องที่เราพักกันนะคะ ซึ่งที่เนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาแบบน่ารักมาก 800 บาท แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยนะคะ ซึ่งหาไม่ได้แล้วนะ ที่พักราคาถูกๆแบบนี้แล้วก็มีอาหารเช้าด้วย โดยปกติแล้วราคานี้จะไม่มีอาหารเช้านะคะ แต่ที่นี่น่ารักมากๆเลยมีอาหารเช้าให้เราด้วย แล้วก็ราคาก็น่ารักน่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องพักที่เราจองกันไว้นะคะ วันนี้เราจองห้อง C นะคะ ซึ่งที่เราจองห้องนี้เพราะว่าพี่เจ้าของรีสอร์ทแนะนำว่าให้เอาห้องนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีเพดานสูงแล้วก็โปร่งโล่งสบายนะคะ เราก็เลยเลือกห้องนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงนะคะ มีโต๊ะสำหรับนั่งจิบกาแฟเบาๆยามเช้าได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบสาย hang out อะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นๆก็มานั่งดริงก์กันตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เข้ามาถึงห้องพักนะคะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในห้องพักนี่คือมีเยอะสิ่งมากๆเลย นี่โซฟายังมีเลยนะคะ บรรยากาศก็จะตกแต่งแบบน่ารักอ่ะ สวยอ่ะ ชอบจังเลย ซึ่งห้องเนี่ยก็โล่งโปร่งสบายจริงๆด้วยนะคะ ไม่ร้อนนะ พอเข้ามาในห้องแล้วไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศแบบเย็นอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย เตียงก็เป็นเตียงใหญ่ด้วยนะคะ โอ้ยเตียงนุ่มโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีแอร์ มีทีวี พวกนี้นะคะ นี่เป็นมุมกาแฟเขาก็จะมีกาแฟบริการนะคะ มี กระติกน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ ก็จะมี น้ำดื่มบริการนะคะ ตู้เย็นด้วย ซึ่งที่นี่คือมีความพิเศษคือมีไมโครเวฟด้วยค่ะ คือโดยปกติแล้วถ้าเราพักโรงแรมรีสอร์ทเนี้ยน้อยมากเลยนะที่เขาจะมีไมโครเวฟให้ แต่ที่นี่เขามีไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงเนาะขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นไดร์เป่าผมนะคะเดี๋ยวเป็นสิ่งสำคัญที่นี่เขาก็มีบริการเหมือนกันนะคะอ๋อแล้วก็การสูบบุหรี่อันนี้ของงดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นเนาะเดี๋ยวกลิ่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมาติด ภายในห้องเขา ซึ่งกลิ่นบุหรี่นี่ก็ออกยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ ทีนี้ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ก็ถือว่าโอเค ก็จะมีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนให้ ก็มีแชมพูสบู่แชมพูอะไรพวกนี้นะคะ นี่มีครีมนวดผมด้วยนะ ปกติแล้วโรงแรมที่พักส่วนใหญ่ก็จะมีแค่สบู่แชมพูครีมนวดจะไม่มีให้ แต่ที่นี่คือใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะ น่ารัก เราประทับใจน้ำแรงไหมโอ้น้ำแรงนะ เรามักจะชอบเจอที่พักแบบที่น้ำไม่ค่อยแรงแต่ที่นี่แบบโอ้ดีมากเลยอะ บรรยากาศก็ดีเป็นส่วนตัวเงียบสงบ ที่นี่เขาจะมีบริการห้องประชุมด้วยนะคะสำหรับถ้ามาเป็นกรุ๊ปหรือบริษัทจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ มาสัมมนาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพื้นที่ห้องประชุมให้ด้วยนะคะ ก็น่าจะจุคนได้ประมาณ 50 คนน่าจะได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายอาหารนะคะ ก็สามารถ นั่งทานกันตรงนี้ได้ โซนตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารเช้านะคะ ก็ เพื่อนๆก็สามารถมานั่งรับประทานอาหารเช้ากันตรงนี้เลยนะคะ เป็นระเบียงรับลมเย็นๆนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายปิ้งย่างนะ ซื้ออาหารมาทำปิ้งย่างก็ ที่นี่เขาก็จะมีบริการให้ยืมเตา ยืมโต๊ะเก้าอี้อะไร พวกอุปกรณ์สนามอะค่ะ ให้ยืม ใครที่มาเป็นแก๊งนะคะ ก็สามารถมาปาร์ตี้มาปิกนิกกันได้เลยนะคะ สำหรับที่พักที่นี่นะคะ ให้คะแนนนะ 10 ไปเลย ราคาก็ดีที่พักก็น่ารักเจ้าของที่พักเจ้าของรีสอร์ทก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยนะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวเชียงคานนะคะ ถ้าหาที่พักดีๆเก๋ๆก็แนะนำภูฝ้ายวิลล่านะคะ อยู่ไม่ห่างจากถนนคนเดินค่ะ ขับรถไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศ คือเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถจองได้โดยตรงกับทางรีสอร์ทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ VK ตลอนทัวร์ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ